ครับต่อไปนะครับคุณครูก็จะให้นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับการบวก ลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบหัตถคณิต กันเลยครับ นักเรียนควรจดจำนะครับว่ามือขวาของเรานี้แทนหลักหน่วยนะครับ แล้วมือซ้ายนะครับ แทน หลักสิบนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับมือขวานักเรียนกำอย่างนี้แทนหลักหน่วย ส่วนมือซ้ายนะครับแทนหลักสิบนะครับ เราจะมา รู้จักกับการบวกการลบกันเลยโดยเริ่มจากมือขวาก่อนนะครับ การบวกเราจะ เริ่มจากนิ้วชี้นะครับดูมือมือขวาครูนะครับการบวกเริ่มจากนิ้วชี้ไล่ไปอย่างนี้นะครับ เอาใหม่นะครับการบวกเริ่มจากนิ้วชี้นะครับ ส่วนการลบนะครับก็ เริ่มจากนิ้วก้อยนะครับไล่ไปไล่ย้อนกลับเหมือนเดิมนะครับอย่างนี้นิ้วก้อยนะครับการลบนะครับ อ่ะไม่ยากเลยนักเรียนดู อ่าครูจะยกตัวอย่าง การบวกอ่าลบเอาเลขง่ายๆก่อนนะครับเลขหนึ่งถึงเลขสี่นะครับเลขหนึ่งเลขสี่ โจทย์คือ สอง บวกหนึ่ง บวกหนึ่งเท่ากับสี่ครับ อีกครั้งนะครับ สอง บวกหนึ่ง บวกหนึ่งเท่ากับสี่ครับ ยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจ หนึ่ง บวกสอง ลบสอง บวกสาม เท่ากับสี่ครับ อีกครั้งนะครับ หนึ่ง บวกสอง ลบสอง บวกสามเท่ากับสี่ครับผม ต่อไปเราจะมาเพิ่มเลขห้าขึ้นมาบวกกันนะครับ ขวามือนะครับจะใช้นิ้ว โป้งอย่างนี้นะครับขึ้นมาบวกนะครับถ้าลบก็เอาลงมาอย่างนี้นะครับง่ายๆเองโจทย์ครับ หนึ่ง บวกห้า ลบห้า บวกสอง บวกห้านะครับ คำตอบก็คือแปดครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่ง บวกห้า ลบห้า บวกสอง บวกห้า คำตอบก็คือแปดนะครับ ทีนี้เราจะมาลองฝึกที่หลักสิบดูนะครับหลักสิบอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเลขห้าขึ้นมาอย่างนี้นะครับ โป้งนะครับเลขห้าขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นห้าสิบนะครับ ถ้า ลบห้าสิบก็จะเอามือลงมาอย่างนี้นะครับ มาดูโจทย์กัน สิบ บวกห้าสิบ ลบห้าสิบ บวกยี่สิบ บวกห้าสิบ คำตอบก็คือแปดสิบนะครับ อีกรอบนะครับ สิบ บวกห้าสิบ ลบห้าสิบ บวกยี่สิบ บวกห้าสิบ คำตอบก็คือแปดสิบนะครับ ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ นักเรียนฝึกบ่อยๆจะเกิดความชำนาญเองครับผม